สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้โอ๊ตก็จะลองทำหมกเห็ดเนาะ เห็นเขาทำกันเยอะมากเลย ก่อนอื่นก็มาเตรียมเครื่องกันเลยนะครับเพื่อนๆ นี่เลยเครื่องปรุง เสร็จแล้วเรามาเตรียมสะตำนะครับ นี่เลยใส่เกลือลงไปแล้วก็โขลกตะไคร้นะครับเพื่อนๆโขลกตะไคร้ไปนะครับ ให้พอแหลกนิดหน่อยไม่ต้องละเอียดนะครับ ตามมาด้วยพริกแห้งแล้วก็พริกจินดาแดงนะครับ โอ๊ตจะไม่ใส่พริกกะเหรี่ยงนะ เพราะโอ๊ตกินเผ็ดไม่ไหว <laughs> จริงๆพริกกะเหรี่ยงเห็นเขาชอบใส่กัน เสร็จแล้วนะครับ ก็มาเตรียมหอมกระเทียมใส่ลงไปเลย อันนี้ทำสักถ้วยหนึ่งเนาะไม่ได้ทำหม้อใหญ่มากนะครับ ก็กะปริมาณดู ได้แล้วมาเตรียมเลยยำเลย แล้วก็เอามาคลุกเข้าด้วยกันนะครับเพื่อนๆเทผักใส่ลงไปนะครับ ใบแมงลัก แล้วก็จะมีนะครับ เห็ดนะครับที่สำหรับยำแล้วก็ผักชีนะครับ ผักชีลาวนะครับคลุกให้เข้ากันเสร็จแล้วก็โปะใบแมงลักลงไป แล้วก็ต้นหอมนะครับ แล้วก็ผักชีลาวนะครับ โปะลงไปเลย แล้วเสร็จแล้วโอ๊ตจะเอาไปนึ่งนะครับ นี่เอาไปใส่เลยแล้วก็ครอบด้วยใบตองนะครับ สักแป๊บหนึ่งเราก็มาลุ้นดูกันนะครับ เป็นยังไง สุกแล้วเปิดมา รู้แล้วทำไมอร่อย ลองชิมดูอร่อยมากเพื่อนๆ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดี